สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟอาสา เพื่อนๆถนัดชิมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่นั่งอยู่นะครับ บนยอดเขา ความสูงจากน้ำทะเลประมาณสามร้อยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นคือเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ฝั่งที่เราเห็นก็คือประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่าเรานะฮะ ตอนนี้อากาศเปิดดีมากเลยครับ เราจะเห็นทิวเขา สวยมากเลยครับ มีทั้งทิวหมอกเพราะว่าช่วงยามเย็นในฤดูหนาว อากาศจะดีมากที่นี่ นี่ผมดู เมื่อกี้ผมตรวจองศาดู สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ เย็นฮะ เย็นมากครับ ด้านล่างผมก็คือ แม่น้ำแควน้อยนะฮะ แควน้อยที่มีรีสอร์ทเยอะๆแล้วก็ล่องแพกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เราเรียกว่าถ้ำกระแส ทำไมผมถึงชอบมาที่จุดจุดนี้ เราต้องบอกว่าบางจุดเนี่ย ไม่เคยมีใครมาเที่ยวเลยครับ แต่เป็นจุดถ่ายรูปตั้งกล้อง สวยงามมากฮะ ตอนนี้ในฤดูหนาว ในฤดูหนาวนะฮะท้องฟ้ามันจะเปิด แล้วมันก็จะมีหมอกลำไรลำไรที่บนยอดเขา ถ้าเราเห็นเทือกเขาเนี่ย เราจะมองไปสุดหูลูกลูกหูลูกตาเลยนะครับ ตรงกันข้ามที่ผมชี้ไปก็คือประเทศเมียนมานะฮะ พอเราอยู่จุดนี้เราจะมองเห็นไปเนี่ยเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ย มันจะแบ่งพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมานะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านใดผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ผมพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีบ่อยเพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีใกล้กับกรุงเทพฮะ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ อาหารก็อร่อย วิวก็สวย ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือภาคอีสาน ไกลๆนะครับ ขับรถหลายๆชั่วโมง จังหวัดกาญเรามีของดีฮะ ใกล้ๆนะครับ เชิญชวนนะครับ มาเลยครับ จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ที่นั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านชอบท่านแวะเลยครับ เขาเรียกว่าซอยเก้าถ้ำอยู่ใกล้ๆตำรวจทางหลวงนะครับ ถนนสายกาญจนบุรี ทองผาภูมิ ถ้าถึงตำรวจทางหลวงเราจะดูซ้ายมือจะมีทางลาดยางเข้ามาอย่างดีเลยนะฮะ จุดที่เรามาชมวิวอย่างเงี้ยเขาจะมีป้ายบอกนะฮะ แต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะฮะ กางเต็นท์ได้นะครับ กางเต็นท์ได้เลยนะฮะ ช่วงโควิดเราเที่ยวป่าครับ ไม่มีผู้คนแออัดนะฮะ อยู่ในป่าสบายๆสูดอากาศนะครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากในเมืองนะครับ วันธรรมดาเราต่อสู้กับความวุ่นวายในเมือง วันหยุดมาเลยครับ เสาร์อาทิตย์ขับรถมาเลยครับนะฮะ ช่วงโควิดนี่ก็ต้องดูแลสุขภาพฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ เอาละครับ ขอบพระคุณมาก เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ ขอบคุณครับ